จุดไปสามอีกต้นไม้สามอีก เออจริงๆต้นไม้ เสียงไปไหนวะเล็กเสียงไปไหนวะ เกลือ
เก้าเจ็ด
ก็จะกันอะไรแปดศูนย์เหรอแปดแปด
แปดสาม
เก้าอะไรเนี่ย
เก้าตะโกนเรียกมันนะ เฮ้ยอะไรวะต้นไม้อะไรวะ
ไหน
ก็ชอบเลยวะ แต่ว่าส้ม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 อะ เนี่ยทุกคนถ้าประทัดมันดังอะมันทำให้มันหูแตกหรือว่าหูอื้อได้นะทุกคนนะ เพราะมันจะดังในในถ้ามันดังมาก ออกมา เฮ้ย ถอยถอยถอย เฮ้ยเสียงมานี่
เจอไปยัย
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ทุกคนโผล่แล้ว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  ออกหนังกระติกถือพี่เอาหนังกระติกยิง
จะเอาชีวิตพวกมึงทุกคนเลย
มึงขึ้นมามึงขึ้นมามึงขึ้นมาเลย มึงขึ้นมา อืม เออ จุดดิจุดไปจุดไป มันร้องมันร้องมันร้อง บอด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 เอาจุดอีก เอา สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านกันเลยนะครับผมอยู่กับเราสามคนวันนี้เรามาครบสามคนแล้วทุกคนนะผมแฝดใหญ่นะครับผม
ผมแฟนเลยครับ
ผมน้องต้นไม้ครับ
ครับผมวันนี้เราสามคนจะมาที่ถ้ำทุกคนนะซึ่งผมก็เพิ่งไปช่วยตัวเล็กออกมาวันก่อนเองทุกคนนะที่เล็กโดนดึงเข้าไปในถ้ำ
ตั้มด้วยตั้มด้วยตั้มไปช่วย
แล้วก็ ทิ้งระยะห่างประมาณเกือบ สามถึงสี่ ชั่วโมงได้กว่าจะเรียกตั้มมาช่วยได้ทุกคนเพราะผมตามหาตัวตั้มมาแล้วก็ค่อนข้างเดินทางไกลทุกคนกว่าจะลงมาถึงตีนเขาแล้วก็ขึ้นไปอีกที
ขาขายังเจ็บๆเลยโดนมันตี
ใช่แล้วก็มีรอยช้ำที่ขาทุกคนนะแล้วก็วันนี้ทุกคนเรากลับมาเพื่ออะไรบอกเลย
ทำ ตอนนี้กลับมาแก้แค้นหรือว่าเอาคืนที่มันทำให้กับผมทุกคนนะปล่อยไม่ได้ทุกคนบุคคลแบบนี้มันอันตรายมากเวลาอยู่ในแบบ
แต่ก็
อ่าพื้นที่แบบนี้แล้วก็มีคนเข้ามาหาขี้ข้างคาวหรือว่ามาหาพวกผักเนี้ยสามารถโดนมันทำร้ายได้ทุกคน
ใช่เพราะว่าเหมือน
เราต้องมาจัดการ
มันมีความต้องการจะจับคนเข้าไปเพื่อเป็นทาสหรือว่าทำในพิธีอะไรของมันสักอย่างผมว่าเหมือนเป็นการแบบว่าสั่งเวยอะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจนะว่าใช่หรือเปล่า
ไม่รู้ว่ามันมีหน้าที่ของมันคืออะไรมันเฝ้าสมบัติหรือว่ามัน
ใช่ มันแต่งแต่งตัวเป็นคนโบราณปะคล้ายๆคนโบราณที่มึงเจอใช่ไหม
กำลังหาสมบัติหรือเปล่า คล้ายๆเหมือนกับว่าแบบบ้าเสียสติแล้วก็แบบ
เพราะเล็กเป็นคนที่เจอใกล้ชิดที่สุดเพราะว่าเป็นคนที่โดนจับเข้าไปนะทุกคนแต่ว่าผมมาเข้าไปช่วยน้องต้นไม้
มันบอกว่าที่มันอยู่เพราะมันเฝ้าสมบัติไม่ให้ใครเข้ามาเอาแล้วก็ แบบมันก็มันมันแบบบ้าคลั่งเสียสติเพราะว่าหาสมบัติจนแบบว่าไม่เจอก็หาอยู่งั้นทุกคนนะหาจนกว่าจะเจอ
ใช่โอเค แล้วก็วันนี้ผมกับน้องต้นไม้ก็เล็กก็เตรียม ของของมาหนึ่งหนึ่งอย่างที่คิดว่าจะมาป่วนประสาทมันหรือว่าทำให้มันแบบว่าโกรธ นี่ทุกคน
ให้มันออกจากถ้ำให้ได้นะ
ประทัดทุกคนเรา
เราพยายามหาเป็นลูกลูกบอลกลมๆแต่ไม่มีก็คือต้องเอาแบบนี้แบบนี้มาแทนทุกคนนะ
ลูกบอล ใช่ซึ่งเราไม่มีพวกอาวุธที่แบบทำร้ายถึงถึงขั้นแบบชีวิตได้คือเราเอาจะเอาแค่มาขู่มันแล้วก็เอาให้มันแบบว่าไม่กล้าทำร้ายเราอีกอย่างเงี้ยทุกคนเอาชิ้นเนี้ยประทัดเงี้ยทุกคนมาขู่มันทุกคนนะจุดเข้าไปเลยทุกคนนะถ้าเจอมันนะหรือถ้าไม่เจอมันไม่ออกมาก็เอาเนี้ยแหละเรียกเรียกมันด้วยเสียงนะทุกคนนะไปพี่เดินทางกันดีกว่า
ไป
ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด วี สอง ให้เราทีทุกคนนะ
ต้นไม้ระวังนะอย่าเข้าไปใกล้เกินนั้นหรือเปล่า
เตรียมหินพร้อมยัง
โอเค
โอเคทุกคนพร้อมมาเดินทางที่ถ้ำดีกว่าทุกคนไป โอเคทุกคนตอนนี้เราก็กำลังเดินทางเข้าไปนะต้องหาทางเข้าต้องหาทางเข้าที่เป็น ทางไปถ้ำทุกคนตอนนี้เราพยายามเดินหาทางเข้าอยู่เพราะว่าเส้นทางแต่ละทางบางทีมันจะงงๆเพราะว่าถ้าเราไม่มาแล้วรอยที่เราเดินก็จะหายไปทุกคนนะ ต้องพยายามหารอยเดินของเรา คุณไม้ก็ตอนนี้เขาปรับเปลี่ยนเป็นใส่เสื้อแขนยาวทุกคนนะผมก็หาเสื้อให้น้องใส่ทุกคนเป็นเสื้อแขนยาวนะ
โอ้ มันต้องไปซื้อแล้วซื้อมากี่ตัว
สามสี่ตัวมั้ง
เจอแล้ว
เจอยัง โอเคทุกคนตอนนี้เราสามคนก็เจอทางเข้าเป็นที่เรียบร้อยทุกคนนะเฮ้ยไฟแช็กในกระเป๋าใช่ปะ
มีแล้ว
โอเค
ใช่ไหมวะ นี่มีปะนี่มีหนึ่งตัวไหมเหรอ
กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋ากระเรียงของไม้มีหนึ่งตัวไฟแช็กอะ
ไม่เจอด้วย
กระเป๋ากระเป๋าดำมีถ้าไม่เช้าใส่ไปอยู่
แค้นมาก ไม่ แค้นมากที่มันทำกับกูไว้อะมันเอาหินตีข้าวกูอะ
ใช่เหรอ
เอา
ทุกคนมันพยายามทำให้เล็กไม่สามารถหนีออกมาหรือว่าเดินได้โดยการเอาหินอะ
เดินได้
ทุบขาไปที่ขาของเล็กนะทุกคนเพื่อตัดกำลังไม่ให้หนีออกจากถ้ำได้แต่ว่า
กูก็สู้นะกูก็สู้แต่กูไม่เจอ
วันก่อนนะโชคดีที่ตั้มมีเซนนะทุกคนตั้มไปล่อไปทางหนึ่งเพราะว่าทางอะเป็นอารมณ์เหมือนถ้ำเขาวงกตทุกคนทางเข้าทางออกเยอะมากพี่พี่ เฮ้ยไปแบบเบาๆนะเล็ก แต่มันรู้ตัว ไม่รู้ว่าจะเจอหรือไม่เจอนะแต่ว่าผมมาเตรียม ของพร้อมละเพื่อกลับมาแก้แค้นแล้วก็ สั่งสอนมันให้มัน ไม่กล้าทำร้ายใครอีกทุกคนนะ เราอุตส่าห์เข้ามาดูดีๆแต่ว่ามันไม่ฟังเราทุกคนนะมันไม่ฟังเราเลย มันพยายามจะเอาชีวิตเราเข้าไป มันถือเคียวทุกคนที่สำคัญคือมันถือเคียวไงมันเป็นอาวุธไงทุกคน มีอาวุธปุ๊บมันก็จะทำร้ายคนได้ทุกคน มีแค่แค่บัดดี้เพ่
ยังปล่อยแม่ท่านคุณอ่ะ
นี่ก็คือต้องขึ้นทางชันๆยาวๆทุกคนนะต้องใช้กำลังเยอะหน่อยทุกคนก็จะเหนื่อยง่ายหน่อย
เนี่ยเราไม่รู้ตรงนั้นเป็นช่องอะไรนะ
นะเออ
แต่ว่า มันจะว่ามีมันเป็นทางเข้าไม่ก็ทางออก
เราเจอช่องหนึ่งช่อง
มันลัดตรงเนี้ยในในใต้หินเนี่ยมันสามารถลัดลัดหากันได้หมดเลย
เหมือนเป็นรูตุ่นเดียว
ใช่
ขุดไปทั่ว
แต่ตอนที่กูสลบไปหรือว่ากูแบบว่า รู้สึกตัวแบบว่าเทินเพลือนะ มันหายไปไหนไม่รู้
เข้าใจไหม ช่องนี้ที่เห็นนะคือเป็นช่องที่อาจจะเป็นทางเข้าออกของมันอีกทางนึงซึ่งซึ่งเราอาจจะ ไม่รู้มาก่อนก็ได้แล้วก็มันอาจจะใช้ต่อเมื่อฉุกเฉินจริงๆอย่างเงี้ยผมว่านะ เพราะว่าแต่ทางที่พี่เห็นตรงเนี้ย โคตรแปลกเลยพี่ บางจุดแม่ง ช่องหน่อยเดียวแต่ว่ามันเป็นโพรงลึกเข้าไปทุกคน ลึกมาก ไปพักข้างบนดีกว่าตรงนี้มันทางนี้พักไม่สะดวก พักที่ราบๆนะ ไปนำไปเลย แล้วก็มีทั้งหนังสติ๊กอาคมแล้วก็มีดอาคมมาพร้อมนะ ซึ่งเราก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำๆซากๆกับเราอีกทุกคน จัดการเด็ดขาดดีกว่า ถึงจับตัวไม่ได้แต่ว่าได้ได้สั่งสอนมันให้มันหลาบจำมันก็ยังดีทุกคนนะ เพราะว่าในโพรงนั้นเราก็ไม่กล้าเสี่ยงเข้าไปข้างใน เพราะคิดว่าเขาเข้าไปแล้วปุ๊บก็จะโดนกับดักมันอีก
มามา
มาดีกว่า โอเคค่อยเดิน มาพักที่ราบก่อนเริ่มเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวพวกกู เฮ้ย รอยอะไรวะ มีรอยฟันเล็ก
ฟันกัดไหม
ไม่รู้นะแต่ว่ามันออกมันเออ ฟันอะไรแต่ว่าฟันแบบว่าฉีกๆออกอะ อ่ะเดี๋ยวเตรียมนี่เลยเพราะว่าจะไปหน้าถ้ำอาจจะเตรียมไม่ทัน ต้องเตรียมก่อนละ เตรียมให้ขี้ออกมาว่าเป็นชุดเป็นชุดอะ น้องจุดแบบผมยังหมดนะ จุดเป็นชุดเป็นชุดไป ได้กินหนักตัวเล็ก
ร้อยนัดมั้ง
นี่เหรอ
อืม
ก็คือเราอยากจะมาสั่งสอนมันทุกคนนะ ไม่ใช่ว่าจะมาเอาชีวิตหรือว่าจะอะไรเราไม่สามารถผมคิดว่าคงจะยากมากถ้าจะเอาชีวิตมันเพราะว่ามันอยู่ในถ้ำอ่ะ เราก็ไม่กล้าเสี่ยงเข้าไปนะ
ทางเข้าทางออกมันเยอะตามไม่ทันหรอก
อืม มาเอาชีวิตมันดีกว่าเอ้ยมาแก้แค้นด้วยกันให้มันโมโหมันซะแล้วก็สั่งสอนไม่ให้มันทำร้ายคนอื่นดีกว่า
ติดกันนี้
แม็ก
เตรียมของทุกคนนะ อืม
ตรงกลางนี่คืออะไรเนี่ยไม่มีเหรอ
ลูกสุดท้ายไงมันจะดังปั้ง
ลูกใหญ่ เฮ้ยระวังระวังฉีก
เฮ้ย อ๋อ
แขวนไง
มันมีเลขข้างในด้วยไงเนี่ย
อืม
เผื่อไปใช้เผื่อถ้าเจอปุ๊บจะให้พี่
อืม
เอฟ ซี แทงหวยกันได้
นี่แยกออก
นี่ไงท
แยกุ
กคน เอาไปลุ้นกันทุกคนนะก็ให้พี่ดูไว้ก่อน เผื่อ
เก้าเจ็ด
ก็จะกันอะไรแปดศูนย์เหรอแปดแปด
แปดสาม
ก็อะไรเนี่ย
เก้าหนึ่งนี่เหรอ
แปด
แทงกันดู
ให้พี่ไปดูกันอีกทีนะทุกคนนะก็เราก็
นี่เราแยกออกมาเนี่ย
ไม่รู้จักเรื่องหวยเท่าไหร่
แปด
อืม
เอาออกแล้วเนี่ยนี่มันติดกับอันนี้นะ
กล้าจุดป่ะ
อืม
สีเขียว
มาสุดท้ายเนี่ย
เอาออกนะ
อืม นี่เจ๋งกว่ามั้ง
ต้องคลี่ชนวนออกกันดีไง ตัดเอาตัดตัดแล้วก็หาจุดใหม่จุดใหม่เนี่ย
อืม
อืมเรียบร้อย
นะจุดเป็นจุดเป็นจุดนัดไปไม่สั้นหรอก
ไม่สั้นไม่สั้นไปเหรอ
ก็จับแล้วก็โยนลงไปเลยไม่ต้องไปถือนานดิอยู่บนปากล่างปากลุ่มอ่ะบนถ้ำ
ลองลงมือตัวเองแล้วกัน
เดี๋ยวดักสองทางนะ
ต้นไม้เล่นเป็นเปล่า
อืม
เคยเล่นปะเนี่ย
อ่ะลองจุดดิ
อันตรายนะให้ให้พี่เล็กเล่นให้ดูก่อน
อ่ะมา
จะจุดเลยเหรอ
อย่าเพิ่ง
แต่เพิ่งจุดแต่มันได้ยิน
เพิ่งจุดเดี๋ยวมันได้ยิน
ไปพี่พี่ เดี๋ยว
เอาทีละนัดก็ได้ด้วยเนี่ย
เตรียมของเสร็จละ
อืม
เตรียมประทัดเสร็จละเดี๋ยวเข้าไปกันต่อ
ใส่กระเป๋า
ไฟแช็กมีคนละตัวใช่ไหม
ไงมีป่ะ
อืม
นี่
พอแล้วมั้ง มันเยอะเกินป่ะ ไม่เก็บว่ะ
เดี๋ยวมันจะไม่ไม่จำเอาให้จำ
เอาให้จำเลยนะ
มันจำเลย จะเก็บไปใช้งานอื่นมั้งเพราะว่าพวกกูแบบไปหงไปห้างอย่างเงี้ยหรือว่าเจออะไรที่ไม่ดีจุดใส่แม่งเลยจะจะใช้หมดนะ เพราะว่าหาซื้อยาก แล้วก็เดี๋ยวถ้าไปเจอ ไอ้พวกคนที่ไม่ดีหรือว่าโจรปงโจรป่าพวกกูจัดการได้นั่นแหละ
นี่นั่งกับเด็กอ่ะ
ต้นไม้อย่าประมาทนะอย่าเข้าไปในถ้ำรู้เปล่า อย่าเข้าไปนะ
ฟังนะอย่าดื้อนะฟังที่พูดนะ
อย่าดื้อ ได้ยินเสียงอะไรก็อย่าอย่าวิ่งเข้าไปตามหรือว่าได้ยินเสียงอะไรปุ๊บบอกพี่ก่อนโอเคเปล่า
โอเค
ไป
กินน้ำแป๊บนึง
เอากล้องไปด้วยอย่าทิ้งขยะเอาไปเก็บที่บ้าน
พร้อมไหม ถ้าเราถ้าเราไม่กลัวมันเราเราสู้มันได้แล้วเราอย่ากลัว
มาสามคนแล้วเอาต้องเอาต้องต้องทำให้มันจำอะถ้ามาสามคนเงี้ย
อืม อืม
อืม
ไอ้คิดอะไรแล้วเดี๋ยวค่อยลงมาเอา
อืม อืม อืม
ทุกคนดูบรรยากาศรอบๆนะบรรยากาศคือแบบค่อนข้างจะเงียบนะวันนี้แปลกมากนะเสียงนกแทบไม่มีเลยพี่พี่ทั้งที่มันก็ยังไม่กี่โมงอันนี้มันเพิ่งเก้าโมงกว่าใช่ไหม
ไม่ใช่เจอ
เสียงนกเงียบมากทุกคนปกติมีเสียงนกร้องเจี้ยวจ้าวเจี้ยวจ้าวแต่วันนี้เงียบสักงันเลยนะ
ไม่ใช่พี่ดิที่ไหน
ไปพี่เดี๋ยวเราพร้อมละเดี๋ยวมาฉายพร้อมละจะเข้าไปที่ถ้ำกันทุกคนนะไปดูกันว่าจะเจอไอ้ตัวนั้นหรือเปล่าผมยังไม่รู้จักชื่อมันนะเรียกว่าไอ้คนถือเคียว หรือว่ามนุษย์เคียวผมเรียกชื่อแบบนี้ทุกคน ไม่รู้เป็นใครไงแต่ว่าผมเรียกว่ามนุษย์เคียวอะ มาถ่ายแบบยาวๆทุกคนนะจนถึงหน้าถ้ำนะ ก็ไม่เอาหินไหมพี่ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
ระวังนะอย่าประมาทนะ ก็เดินนำหน้าไปก่อนทุกคนรอน้องกำลังเตรียมของอยู่ นี่ตกกันยังไงยังไงจะเอาไงจะจะถือในกระเป๋าหรือว่าไง
เออ
เอามากระเป๋าก็เรียงมา กระเป๋าหน้ากระติกมา
นี่นี่นี่
เออเดี๋ยวเขาหยิบให้ไม่มาเดี๋ยวเขาหยิบให้ไหม เดี๋ยวเขาหยิบให้
หยิบให้แล้ว
เออแล้วก็ในมือก็เยอะไม่เหรอ ไป
อะไรก็
ให้กระเป๋าก็เรียงแทนน้องเพื่อเก็บไว้ยิงหนังกระติกทุกคน เป็นไรอะไรกัน อ่ะ เดินตามพี่เล็กไป ระวังระวังนะอย่าประมาทนะ ไป พี่ เล็กอะเล็กเล็กดิ
ไม่ไม่ชนะ
อ๋อโอเคเราไปไกลเกินอยู่ใกล้กันไว้ อันนี้เราไปถึงหน้าปากถ้ำแล้วทุกคนนะ ค่อยๆเดินค่อยๆใช้เสียงนะ
ต้องวางแผนก่อนเราต้อง ขึ้นบนบนหัวถ้ำก่อน
ต้นไม้ขึ้นไป
แล้วก็มองลงมา
ไปดูช่องกันเหรอ
มองมา
ดูว่ามันอยู่หรือเปล่า
ใช่
เพราะว่าอาจจะถ้ามองข้างหน้าเราจะอาจจะไม่เห็น
ไม่เห็นหรอกต้องขึ้นบนถ้ำที่กูไปช่วยที่ไปช่วยกูมาที่กูปีนขึ้นมาช่องนั้น
งั้นเดี๋ยวให้ต้นไม้ไปอยู่ข้างบนถ้ำแล้วมองมาแล้วก็ดูว่ามีไม่มีแล้วพวกกูอยู่ข้างหน้าถ้ำเพื่อดูว่ามันออกมาทางไหนหรือเปล่า แล้วกูจะเอาหนังกระติกมึงก็ต้นไม้ก็เตรียมตัวใช้
แล้วก็ไปต้นไม้คนหนึ่งอันตราย
เออให้กูไปกับน้องอีกข้างบน
แล้วกล้องขึ้นไปข้างบนแล้วกูอยู่ข้างล่าง
ไปทุกคน
ไป
ไปพี่ เงียบมากพี่เงียบมากจริงๆอะ โคตรเงียบเลย เบาเบา เราไปจุดที่เราเคยที่เราเจอมันครั้งก่อนนะไปจุดที่เราเจอมันเลยทุกคน
โอ้โห อันนี้
เลื่อนเลื่อนเลื่อน ทุก คน นี่เราสามคนก็มาถึงจุดที่ จุดที่จะขึ้นไปดูมันทุกคน บนปล่องนะตอนนี้คือเงียบมากทุกคน
เฮ้ยไปข้างบนนะ
ผมก็ไปขึ้นมาข้างบนนี้ทุกคนนะไปดูบนปล่องมันมีจุดที่
ไม่จากข้างล่างนะ
มองมาข้างล่าง โอเคพี่ ไปทุกคนไปขอปีนไปก่อนทุกคนนะ มาค่อยปีนนะ ลองลื่นนะ อ่ะ
ข้าพเจ้าเองไม่ถนัด
ต้องดึงเถาวัลย์ขึ้นมาทุกคนดันก้นน้องทุกคน เพราะว่ามันค่อนข้างจะลื่น
ไม่ได้
ได้ปะ
ได้
อ๋อถอดรองเท้าเหรอ
อืม
ดูไปดีนะ เดี๋ยวไปดูหลังให้ก่อน โอเค น้องไปทุกคนตามผมละ น้องไปเร็วมากพี่บอกเลยมืออาชีพสุดๆทุกคนน้องเดินเถาวัลย์ไป ค่อนข้างจะแคบนะ แล้วก็รู้สึกว่ามัน อึดอัด ไม่ เธอกอกนะเอาแมว ขึ้นได้อยู่ขึ้นได้อยู่
เข้าไปดูเลยไหม
ให้พี่เข้าก่อนอยู่ข้างหลัง
โอเค
ระวังระวังนะดูหลังพี่ด้วยนะ ทุกคน นี่คือมันเป็นบน จุดที่เป็น ปล่องนะที่จะเข้าไปดู ว่าจะเจอมันหรือเปล่า อะไรนู้นจะเป็นจุดที่มันมองทะลุหากันได้ แล้วก็อยู่ข้างล่างนะทุกคนนะ และกำลังทำการ ดูต้นทางนะอยู่ ว่าจะเจอมันทางไหนหรือเปล่า ว่า ไม่เจอไม่เจอเบาๆผมกำลังจะเข้าไปดูในปล่อง โอ้ ไฟฉายมีตัวเดียวเล็ก เล็ก เอาไฟฉายมาให้เราคนดี เราจะส่องทางปล่องเนี่ยจะเห็นชัดๆ ทำไมเราไฟฉายจะเล็กอะ แล้วเข้ามาให้พี่นะ ทุกคน ถ้ากล้องสั่นอะไรขออภัยพี่นะทุกคนนะเพราะว่า ช่องมันแคบมากทุกคน
ได้ไฟฉายละ
มาตามพี่มา โอเคทุกคน นี่มาถึงปล่องแล้วทุกคนนะ เป็นปล่องที่ทะลุไปข้างล่างได้ที่เจอเคยเจอมันจับตัวเล็กไว้ข้างก่อนทุกคน พอใช่มาแล้วนะ ไม่รู้ว่ามันอยู่หรือเปล่าแต่ว่าข้างในมืดมากทุกคน มองไม่เห็นเลยทุกคนต้องไฟฉายส่องนะ เบาเบา เฮ้ยข้างข่าว
มา แม่มามา
ตอนนี้เราตะโกนเรียกมาแล้ว
คนเดียว
เฮ้ยอะไรวะต้นไม้อะไรวะ
ไหนไหน
ออกมา
กระสอบอะไรวะ แต่ว่าส้มๆส้มๆอ่ะ
เราคืนทำกูไว้เยอะออกมา
ไม่รู้
มันดูกระสอบมันดูกระสอบส้มๆเจอกระสอบอะไรส้มๆ
มึง เราออกมาจะไหมฮะ มา
ทุกคนเจอไหม
ถามยังไงนะ
เฮ้ยมึงอยู่ปะวะออกมาดิวะ วันนี้กูมาแก้แค้นละกูมาเอาคืนละมึงทำน้องกูไว้เยอะมา มึงทำพวกกูไว้เยอะ กูมาเอาคืนเฮ้ย คนเล็กจุดทุกคนเล็กจุดแล้ว เฮ้ยเล็กเสียงอะไรวะเล็ก
ออกมา
เล็กเสียงมาแล้วเล็ก
ตัดหัวออกมา
ทำไม
ไปเลยไปเลย
จุดเลย
ไปเลย
เนี่ยทุกคนถ้าประทัดมันดังอ่ะ มันทำให้มันหู
ออกมา
แตกหรือว่าหูอื้อได้นะทุกคนนะ
เดี๋ยวเผามึงให้เรียบเลยวันนี้
เพราะมันจะดังในในถ้ามันดังมาก ออกมา เฮ้ย
มา
เฮ้ยถอยก่อนถอย
มึงอย่าจะร้อง
ได้ยินเสียงมันได้ยินเสียงมัน ได้ยินเสียงมันได้ยินเสียงมันเฮ้ย
ออกมา ยายยายระวังยายเสียงเขียวเสียงเขียว
เดี๋ยวพอได้ยินเสียงเขียวมันจะออกมาทุกคนมันจะออกมาแล้ว เนี่ยทุกคน ได้ผลนะอยู่โมโหมันทุกคน
ออกมา
แต่มันออกมายังเจอตัว
อย่าระวังเสียงเขียวนะระวังนะ
ข้างบนยังไม่เจอตัวมึงเจอตัวมันยัง
ยังมีจะเสียงมีจะเสียง
เดี๋ยวเพิ่งจุดรอก่อนรอดูก่อนอ่ะจุดจุดไปงั้นนี่ต้นไม้
ออกมา
มึงอยู่ไหมออกมาเลยมึงอยู่ไหม
ระวังยายมีเสียงเขียวยาย
ได้ยินเสียงเหมือนเสียงเคียวมาก่อนทุกคนนะเสียงเคียวลากกับพื้นมาทุกคนลากกับหินมา มันลากหินมา
กูเอาชีวิตพวกมึงได้
เฮ้ย
กูจะเอาชีวิตพวกมึง
เฮ้ย เสียงมาเสียงมาเสียงมา
ระวังยายไม่รู้มันอยู่ไหนเนี่ยมันจะเสียงเนี้ย
ไหนวะ ไหนวะทำไมเจอปะ
ไม่เจอ
ระวังยายระวัง
เฮ้ยเสียงเคียวเสียงเคียวเสียงเคียวมา
ลีนายอ่ะลีนายอ่ะ
เสียงมาเสียงเคียวมา
มาด้วยยาย
เสียงเคียวมาเสียงเคียวมาเสียงเคียวมา
ออกมา
กูจะเอาชีวิตพวกมึง
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอยู่นี่เองต้นไม้
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยนี่ทุกคน
ยายเจอไหมยาย
ถอยก่อนถอยก่อนนี่ถอยก่อน ทุกคนโผล่แล้ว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 
ยายเจอไหมยาย
อ๋อ หนังกระติกถือพี่เอาหนังกระติกยิง
กูจะเอาชีวิตพวกมึงทุกคนเลย
มึงขึ้นมามึงขึ้นมามึงขึ้นมาเลย มึงขึ้นมา อืม
โอ้ย
โดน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 ทุกคนโดนโดนโดนขึ้นมา คนเหมือนมันปวดประสาททุกคนเหมือนเหมือนมันจะ
กูจุดไฟล้อมันได้
เออรอกูยิงแม่งเลยถ้ามันขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา อืมอืม มามามา
เฮ้ย
มามา
เฮ้ยมือมันเนี่ยมือมัน
มา
ยิงมือมัน
อืมอืมมา มาดิ มันไปไปแล้วไปแล้ว พอมันนะเจ็บเจ็บหูพอสมควรเพราะว่าในถ้ำมาเสียงมันก้องดังเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย อืมอืมเฮ้ยโดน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 เฮ้ย
เฮ้ย ยิงมันยิงมัน
อืม ขึ้นมาไหนวะ
เฮ้ยไปไหนแล้ววะ
ไหนวะ
เฮ้ย
ระวังระวังระวัง ที่มันรับมันรับเกียวอยู่
ฟังอยู่ฟังอยู่ตอนนี้ไม่ใช่ตัวมาแล้วไม่ใช่ตัวแล้วไม่ใช่ตัวแล้วตัวไม่ไหนวะ ไม่กล้าเสี่ยงเขาอยู่เฮ้ยนี่นี่เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม
ยิงยิงยิง
เฮ้ย
มันหนังเหนียวจังวะเชี่ย
มันโม่แล้วมันโม่แล้วมันโม่เลย
โหที่พวกกูอัดประทัดไปอย่างนั้นนะเจ็บหูแล้ว มา
กูจะเอามาเป็นทาสทุกคนเลยพวกมึงอะ
มึงมามึงมามึงมา
กูจะเอาพวกมึงเป็นทาสกู
รอบนี้มึงจับตัวกูไม่ได้หรอกกูมาเอาคืนแล้วเนี่ยกูบอกเลยกูไม่ให้มึงอยู่เป็นสุขแน่
เฮ้ย
มามามึงมามึงมา
เฮ้ยยิงมาแล้วมาแล้ว
มึงมึง
ยิงดิยิง
มาขึ้นมาขึ้นมานิดนึงขึ้นมานิดนึง มึงมาโดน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  โดนโดน
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยกูเจอแล้วยังเจอแล้ว
โดนโดน
ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวกูเจอแล้ว
อย่าอย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไป
มันเข้ามากูมันเข้ามากู มาจริงไหม
เฮ้ยเฮ้ย ส่อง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  อะไรช่างอะไรอยู่ ชูชูฆ่าเออฆ่าฆ่าฆ่า
ค่ะค่ะค่ะนั่นมันอยู่นู้น
ฆ่าฆ่า ฆ่ายิงยิง เออยิงโดนไหมโดนไหมโดนไหม โดนไหมเฮ้ยเดี๋ยวมันจะมาจะมา
เฮ้ย
ฆ่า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 
เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ
อะไรวะเชี่ยวไวยังวะทนมาข้างล่างมันจะมีโพรงทุกคนนะเชื่อมหากันทุกคน มันวิ่งเขาวิ่งออกได้ทุกคนที่มันออกมาเพราะเสียงประทัดดังทุกคนนะมันเคยเริ่มเพิ่งลาอุยอ่ะ
อ๋อ
ชูเถิน ฆ่า ฆ่าเออฆ่า
อย่าได้เอะ
โยบะ ฆ่าเออยิงยิงยิงไปทุกคนมันก็ไม่กล้าเข้านะผมมีทั้งหนังกระติกทั้งมีดอาคมนะเข้ามาแขนก็ขาดแค่นั้นทุกคนนะ ต้นไม้ต้นไม้ยิงมัน
อ๋อไอ้ลองเคยลึกอยู่ ไอ้พี่ อ่ะถ้า
ฆ่า ฆ่า ฆ่าเธยฆ่าเธยแล้วยิงยิงเข้าไปผมบอกน้องยิงเข้าไป ยิงยิงเข้าไปเออ
โดนไหมยาย
โดนโดนโดนมันกล้าขึ้นมาเออเออนั่นแหละนั่นแหละ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
มันจะเจ็บมากคนมันเจ็บนะมันเจ็บนะ
อืม
โอ้ไม่ต้องพี่เอาหลังมา พี่เอาใจมามามาเช่าอยู่ในช่วง หลีใจคว้าหลีใจแล้วแล้วมีอ่ะนะไปไหนวะไปไหนวะ เฮ้ยไปไหนวะ
ใจใจมันวิ่งมันวิ่งไม่ได้เหรอวะ
เฮ้ยเสียงวิ่งเสียงวิ่ง
ยายจุดประทัดเลย จุดเลย
เฮ้ยไฟแช็กอะ
ไฟแช็กที่ไหนต้นไม้
ไม่รู้ตก
ทุกคนต้นไม้โอ้ยไฟแช็กตกเล็กไฟแช็กตกเล็ก
ตกเหรอ
ฮะ
ต้นไม้ทำไฟแช็กตก
มันโง่จังวะ
ต้นไม้ทำไฟแช็กตกเอาไฟแช็กมาให้ก่อนดิ
จุดเลยจุดเลย
เล็กจุดเลยข้างล่างจุดเลย
กูหมดแล้ว
เอาไฟแช็กเอาไฟแช็กมาเร็ว ที่เล็กเปลี่ยนไฟที่เล็กมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เร็วเร็ว
ไหนวะ
ทำไมจุดเลยจุดเลย
เอา
เอาบอดอีกเรียบร้อย
ยายจุดเลยยาย
จุดโยจุดโย
จุดเลย
เออ
จุดเอง
จุดดิจุดไป
เฮ้ย
มันร้องมันร้องมันร้อง
เฮ้ย
บอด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 เอาจุดอีก
เยอะ เดี๋ยวมันอยู่ไม่ได้เลยมันกลัว
เอานี่เอาอีกยัดเข้าไปอีกยัดไป เอาให้เอาให้เราให้จำทุกคนนะ จุดเลย
เอา
จุด เอาไป
พวกมึงหยุด
เอาเอาเอาอีกเอาอีก้
เฮ ย
จุดไปอีกจุดไปอีก เออยัดเข้าไป ให้มันหัวแตกให้มันไอ้ให้มันให้มันหัวแตกตายเลย
เฮ้ย
เอา
หยุด
บอดอีกโอ้โหพอยัง
หมดหมดแล้ว
ไม่เอาแล้ว
มึงจะเอาอีกไหม ฮะ
ไม่เอาแล้ว
มึงทำร้ายคนอีกไหม
กูจะไม่ทำแล้ว
มึงจำไว้นะนี่คือการเอาคืนของกูถ้ามึงยังมีทำร้ายคนหรือว่าจับคนอีกนะรอบหน้ากูจะมีลูกใหญ่กว่านี้อีกรอบนี้มันเป็นแค่ลูกเล็กนะมึง
พอแล้วกูไม่เอาแล้ว
ไม่เอานะ งั้นมึงจะมอบตัวไหมออกไหมกูจับตัวแล้วให้กูไปส่งโรงพักไหม มันไม่ยอมคนนี้
อย่ากูไม่เอา พอแล้ว
แต่กูไม่พอหรอกกูต้องมาอีกแน่ๆรอบนี้กูมาสั่งสอนมึงเฉยถ้ากูรู้ขึ้นมาว่ามึงจับใครหรือว่ามึงมี ใครเข้ามาติดถ้ำอีกนะ กูจะเอาคืนอย่างสะสมเนี่ยรอบหน้า
อย่าไปเชื่อมันว่ามันหลอกยายมันก็แต่มันก็ทำอีก
เฮ้ยมันเงียบแล้วมันเงียบแล้วมันไปโพงบ่อเลยเรื่องกูว่ามันไปโพงแน่เลย
ไม่รู้ว่าทางมันโคตรเยอะเลย
เงียบเลยเนี่ยมันไปโพงแน่เลยที่มันบอกมันพูดเนี่ยมันหลอกให้ตอนเราตายใจไอ้พวกนี้มันดัดสันดานแน่หรอก
ใกล้มันเข้าไปอันตราย
โอเคพี่เดี๋ยวเรารอดูกันนะมันจะออกมาหรือเปล่าถ้าไม่ออกมาเราจะขอกลับก่อนเพราะว่านี่ถือว่าเป็นการสั่งสอนที่แบบครั้งยิ่งใหญ่ของเราเลยนะทุกคนนะให้มันจำไว้นะว่าเราไม่ยอมมันง่ายๆเราก็ไม่กลัวมันด้วยทุกคน โอเค ไปแล้วก็รอก่อนรอดูมันก่อนเลยนะ รอดูมันก่อนนะ จุดไปสามอีกต้นไม้สามอีก เออดีจริงทำไม เสียงไปไหนวะเล็กเสียงไปไหนวะ ฮะไปมึงไปมึงจุด ตรงไหน ทุกคนเล็กบอกเสียงอยู่ข้างบนอย่าไปไกลนะเล็ก คนเล็กบอกเสียงอยู่ข้างบนจุดเข้าไปอีกต้นไม้ให้มันโหนกหูให้มันตายเลย เออ เนี่ยอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนแล้ว ข้างบนเหรอ โอเคทุกคนตอนนี้มันน่าจะหนีไปข้างบนแล้วทุกคนนะ มันหนีไปข้างบนแล้ว ไป ไปต้นไม้ไป มันน่าหนีไปข้างหน้าแล้วทุกคน เราจะเก็บของไว้ตรงนี้ไว้ใช้รอบหน้านะถ้าไม่ถ้ามันยังเจอมาอีกผมมาจุดต่อนะทุกคนนะจะมาอีกแน่นอน ไม่ยอมไม่ยอมอยู่แค่นี้หรอก เพราะคิดว่า มันไม่จบแค่นี้แน่มันอะผมว่าไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมแบบว่ายังไงคือว่าไม่ยอมพูดตรงๆกับเราหรอก มันไม่พูดความจริงเราทุกคนนะมันต้องโกหกกับแน่ๆขอออกมาเนี่ย อ๋อ อ๋อทำไมออกมา ถือว่าวันนี้ได้เอาคืนสะใจมากทุกคนนะโทษฐานที่มันจับตัวเล็กเข้าไปตอนแรกครับทุกคน เอาทำไมออกมา โอเคทุกคนเราสามคนขอเดินทางกลับก่อนเพราะว่าคิดว่าวันนี้ถือว่าสะสมแก่ใจแล้วแล้วก็ทำให้มันได้มันไส้เราได้โมโหเราได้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 รู้สึกถึงความเจ็บปวดรู้สึกถึงความยังไงอะทรมานบ้างทุกคนนะ
ที่มันทำมาปูไว้อะ
ใช่ที่มันทำกับเล็กไปทุกคนนะไปทุกคนเดินทางกลับก่อนพี่ไป